มาแล้วครับ หน้าอำเภอน้ำยืนเช่นเดิม เดินครบสองรอบแล้วครับ เดี๋ยววิ่งสักสามสี่รอบสิ ค่อยเดินต่อ ครบรอบที่สองพอดี ออกวิ่งเลยครับ เหยาะๆ ไปเรื่อย บางคนบอกว่าแก่แล้วยังวิ่งอีกเหรอ เดี๋ยวก็ช็อกหรอกว่างั้น ไอ้ผมก็เพราะแก่นี่แหละถึงวิ่ง เพราะอยากวิ่งไง เดี๋ยวถ้ามันวิ่งไม่ได้แล้วจะเสียใจย้อนหลังไง ก็เลยรีบวิ่งตอนมันยังวิ่งได้นี่แหละ ถ้าแก่มากๆ วิ่งไม่ไหว จะได้ไม่เสียใจว่า เอ้ย ทำไมตอนนั้นกูไม่วิ่งวะ อะไรประมาณนี้ครับ ทำไปครับ อะไรมีความสุข ไม่ว่ากัน ที่เก่าเวลาเดิมแหละ บางวันก็วิ่งเช้า บางวันก็วิ่งเย็น แล้วแต่จังหวะ อย่าว่ากันเลยครับพี่น้องชาวเฟซ ใครสนใจก็มาวิ่งนำกันเด้อ มา มาคอย ห้ามหมั่นไส้กันครับ แก่แล้วอย่าหมั่นไส้กันเลย วิ่งไปเถอะ วิ่งเหยาะๆ ไป ไปครับ ไป ยาวไปครับ ยาวไปลุง ยาวไป